เฮ้ย ใครใช้ล้าง ดูดิล้างแบบนี้ใครจะกล้าขับ
กับ Ford Ranger รีบหน่อยก่อน สามสิบ เมษายนนี้
ล้างซะเละเลย
ยันมารุ่นเอ็มแรงจัดประหยัดจริง
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สำนักงานสลากอยากเตือนภัยระวังจดหมายทางไปรษณีย์เนื้อความบอกข่าวดีจะเป็นเศรษฐีถูกรางวัล
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
สำนักงานสลากอยากเตือนไว้โอนเงินให้จะหมดตัว
อย่าโทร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 
จดหมายจากคนชั่วอย่าเมามัวไปเชื่อไปโอน
อย่าไปโอนอย่าไปโอนอย่าไปโอน
จดหมายให้เลขล็อกลางร้ายว่าคุณกำลังถูกหลอกลวงอย่าเชื่ออย่าโทรอย่าโอนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโปร่งใสไม่มีเลขล็อก
ช่างเครื่องสี่จังหวะใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีคะ
อ๋อเครื่องสี่จังหวะก็ต้องไดเกียว โฟร์ ที สิเขาใช้กันมานานแล้วใช้แล้วดี
เครื่องสี่จังหวะต้องใช้ ไดเกียว โฟร์ ที
ใช้ไดเกียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต แก้กระษัย ช่วยเจริญอาหาร ยาผงยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวเจ้าของเดียวกับยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัว
ยาแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาวบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอเมื่อมีอาการไอนึกถึงยาแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาวตัวยาสำคัญโพแทสเซียมกัวเอียคอนซัลโฟเนตโซเดียมซิเตรตไดไฮเดรตชะเอมเทศ
คุณภาพสีพิสูจน์ได้จากการเกาะติดแน่นของเนื้อสี สีสวยสดใสทนต่อทุกสภาพอากาศสีโบริไลท์สีโบริลักสีเอกลักษณ์สากลสีคุณภาพจากตระกูลยูเนโก
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนกลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพรพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
เพราะชีวิตดีไซน์ได้ ออกแบบชีวิตให้มีสีสัน J-Press เสน่ห์ในใจสีสันแห่งดีไซน์ใส่สบาย
J-Press ผมว่า เฉียบ
นครทองปาร์ควิวความจริงที่กล้ายืนยันว่าเราสร้างจริงเข้าอยู่ได้จริง
บ้านเพื่อครูทั่วประเทศ
นครทองปาร์ควิวบ้านดีดาวต่ำผ่อนสบายสบาย
จดจัดสรรแล้วโอนได้ทันที
โทรมาสิครับ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย